ที่เฮาไปเป็นคนงานเนาะ การที่เฮาไปเป็นคนงานหรือว่าไปเป็น อ่าคนอาศัยคันสิว่าแล้วก็มันบ่ได้แม่นว่าเป็นบ้านของเฮาถาวรหั้นนะพี่น้องเลยเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาไปอาศัยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะไปอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ อยากมาขอใช้สิทธิ์ให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับเจ้าของบ้านเพิ่น มันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้แม่น้องมินตาขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เด้อเนาะ YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อพ่อกันมานี่ก็มาเปิดคลิปอยู่ทงไฮทงหน้าพี่น้องเอ้ยพร้อมกับบรรยากาศเย็นเย็นเนาะ <laughs> เย็นคักเย็นแน่พี่น้องเอ้ยพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆตอนเช้าๆเลยมานี่พบพ่อกันกับแม่น้องมินตามานี่กะ อ่ากะบ่มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพราะว่าบ่ได้มานั่งโอ้ลมน้ำอ่า พ่อแม่พี่น้องนี่ก็หลายวันแล้วเนาะก็พอดีว่าออกไปถ่ายคลิปข้างนอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็พอดีว่าสีเพียๆแน่เนาะก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็เลยมานั่งอัดคลิป แล้วก็โอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแห่งใจเนาะ อ่าได้ทำคลิปอีกต่อต่อไป <laughs> อ่าทุกๆคลิปหั่นล่ะเนาะอ่าทักทายทุกคนพร้อมอยู่ในบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยพอพ่อกันคลิปนี้กะแม่น้องมินตากะมีเรื่องราวจะมานำเสนออยู่พี่น้องเอ้ยกะพอดีว่า อ่าเห็นที่กำลังเป็นกระแสแห้งแห้งอยู่ตอนนี้เนาะอยู่ทางโลกโซเชียลหรือว่าอยู่ทาง YouTube เนาะเห็นหลายๆช่องเพื่อนเอาลงเกี่ยวกับประเทศอ่านะเพื่อนบ้านพี่น้องเอ้ย ประเทศเพื่อนบ้านก็คือ อ่า เกี่ยวกับอาณาประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยก็คือประเทศ อ่าพม่าเนาะหรือว่าประเทศเมียนมาหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าหลายๆวันสองสามวันขึ้นหลังนี่ก็ถือว่าฮือฮากันหลายเนาะ ก็ คือว่ามีทางอาณาสาวผงให้งานหรือว่าผู้ที่ไปขายให้งานอยู่ทางประเทศไทยเนาะ อ่าก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าแต่ประเทศพม่าดอกเนาะอ่าที่เข้าไปประเทศไทยหลายที่สุดนะพี่น้อง มีทั้งลาวเขมรพม่าเนาะเพิ่นไปขายให้งานหรือว่าไปหาเงินหาคำอยู่พุ่นเนาะเพราะว่า อ่าค่าแห้งของประเทศไทยนี่มันจะหลายพี่น้องเลยสองมาในกับประเทศเพิ่นเป็นประเทศที่เจริญเนาะอ่าเรื่องถนนหนทางเนี่ยโอ้ยบ่อยากว่าพี่น้องเลยเพิ่นเจริญไกลเนาะไกลหลายหั้นนะ แล้วก็ ฉะนั้นเลยทั้งลาวทั้งเขมรทั้งพม่านี่พากันหลั่งไหลเนาะลูมเข้าไปเหตุงานเหตุการณ์ เพราะว่าประเทศไทยนี่เพิ่นเป็นประเทศที่อ่านิสัยเพิ่นก็อ่า งดงามหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกประเทศที่เข้าไป แล้วก็ อันนะเพิ่นเปิดกว้างไกลหลายเนาะ อ่าคนงานหรือว่า ชาวของให้งานที่ไปขายให้งานนี่ก็ สามารถได้งานได้การได้เงินได้คำเหตุงานเหตุการณ์ส่งเงินส่งคำส่งให้พ่อให้แม่ส่งให้ครอบให้ครัวใช้แบบสะดวกสบายพี่น้องเลยก็ย้อนว่ามีงานมีการเหตุเนาะ ล่าสุดพี่น้องเลยที่เป็นกระแสฮือฮากันอยู่ตอนนี้หรือว่าช่วงนี้เนาะ ก็มีทางประเทศอ่าพม่าหรือว่าประเทศเมียนมาเนาะก็มีชาวของให้งานหรือว่า อ่า ก็จะว่าแล้วก็บางกลุ่มบางบุคคลแหละเนาะเพิ่นก็ออกมาขอใช้สิทธิ์พี่น้องเลยขอใช้สิทธิ์ที่อยู่อ่าประเทศไทยเนาะที่อยู่ทางประเทศไทยพี่น้องเลย อยากมีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับคนไทยเนาะเห็นในคลิปนะพี่น้องพี่น้องมินตาก็เห็นในคลิปเด้อเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดพี่น้องมินตากราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยก็เห็นในคลิปดอกเนาะพี่น้องมินตาก็เลยออกมาอ่าโอ้ลมนะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้อยนึงเนาะ ก็คือเพิ่นอยากมาขอใช้สิทธิ์พี่น้องเลย อ่า เพิ่นอยากมาขอใช้สิทธิ์เนาะ อ่าอยู่ทางประเทศไทย อยากขอใช้สิทธิ์ อ่าคือทั้งหมดคือว่ามีอยู่สิบขอผลพี่น้องเลยเนาะป้าขอบ่กหลายนึงพี่น้อง <laughs> กันสิเว้าแล้วก็ อ่าสิทธิ์ที่เพิ่นจะขอน่ะอยากคล้ายๆคือกันกับคนไทยเลยเนาะแบบว่า ถ้าว่าอ่าทางฝั่งไทยอนุญาตให้ก็ถือว่ามันก็ซ้ำกันกับคนไทยเลยแหละเนาะอ่าพี่น้องเลยตามพี่น้องมินตาเบิ่งค่ะนะ อ่าจังใดก็ไปติดตามรับชมกันในอ่าอยู่ในคลิปคลิปนี้น้อยนึงพี่น้องเลยเนาะอ่าพี่น้องมินตาก็ใส่พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมน้องกันเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นขอมาฮอดสิบขอป้าหลายแท้หลายว่าพี่น้องเลย อ่าถือว่าเก่งสมควรผู้ที่ขอนี่ก็ได้เนาะกะบางบุคคลเด้อเนาะโอเคพี่น้องเลยติดตามรับชมคลิปคลิปนี้น้ำกัน
เก้า ขอให้แรงงานชาวเมียนมาในไทยได้รับอิสระในทุกๆด้าน และข้อที่ สิบ ครับ เรียกร้องขอให้แรงงานชาวเมียนมาสามารถเปลี่ยนที่จะทำอะไรก็ได้ หรือเปลี่ยนงานอะไรก็ได้แบบอิสระในประเทศไทย ต้องบอกนะครับว่าจากกรณีดังกล่าวเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะมองว่าเนี่ยอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาแย่งงานคนไทย และอาจเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงทำให้คนไทยนั้นตกงานเพิ่มมากขึ้น มีอะไรก็ต้องบอกนะครับว่าในปัจจุบันนี้คนไทยหลายคนตกงานกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่างานน้อยแต่ว่าคนเยอะ อย่างไรก็ตามครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางของชาวเมียนมารวมไปถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับเรา อย่างเช่นลาวและก็กัมพูชาครับในเรื่องราวของเหตุผลนะครับเป็นเพราะว่าประเทศไทยนั้นมีการปกครองที่ดีกว่า
<sighs> พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ถือว่า อ่าสิทธิ์ที่เพิ่นอ่าขอขอใช้เนาะ อ่าอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าอ่าประเทศพม่า หรือว่าชาวผู้ให้งานบางบุคคลหรือว่าบางกลุ่มเนาะที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยแล้วขอใช้สิทธิ์อยู่ทางประเทศไทยนะพี่น้อง มีตั้งว่าสิบข้อเนาะว่าถือว่าหลายสมควรในพี่น้องเลย อ่าก็เลยเฮ็ดให้อ่าทางประเทศไทยเนาะฮือฮากัน แล้วก็ออกมา อ่าคันสิว่าแล้วก็ออกมาแบบออกความคิดความเห็นเนาะอ่าพี่น้องเลยก็ถือว่า อ่าเดือดสมควรพี่น้องเลย อ่าก็แม่นก็คันสิว่าแล้วก็มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเลยเพราะว่าการที่เฮาไปเป็นคนงานเนาะ การที่เฮาไปเป็นคนงานหรือว่าไปเป็น อ่าคนอาศัยคันสิว่าแล้วก็มันบ่ได้แม่นว่าเป็นบ้านของเฮาถาวรหั้นนะพี่น้องเลยเนาะ เพียงแต่ว่าเฮาไปอาศัยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะไปอาศัยเพิ่น อ่า ทำมาหากินว่าซั่นซะเนาะยกตัวอย่างว่าคือว่าเฮาไปเป็นอ่า คนหับใช้ของครอบครัวหนึ่งซะอยู่ทางฝั่งไทยเนาะยกยกตัวอย่างพี่น้องเลย แล้วอยู่ๆเนาะ อยากมาขอใช้สิทธิ์ให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับเจ้าของบ้านเพิ่น มันก็เป็นไปบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่ๆก็อยากมีสิทธิ์อยากเป็นเจ้าของรถอยากเป็นเจ้าของบ้านเนาะ อ่าอยากมีสิทธิ์ทุกอย่าง อ่าอยากไปห้องหมอก็แบบบ่เสียเงินเนาะ <laughs> อยากมีสิทธิ์ทุกอย่างว่าซั่นซะเกิดลูกอยู่ทางประเทศไทยก็อยากอ่านะ อยากได้เงินได้ข้ามคือกันกับเพิ่นเนาะ อ่าคันสิว่าแล้วก็ได้ อยากเข้าออกนอกประเทศแบบสบายแบบบ่บ่บ่มีหยังอะนะอยากถือบัตรใบเดียวแล้วให้มันแล้วเลยแบบนี้หั้นนะพี่น้องเลย มันก็ถือว่าง่ายเกินไปเลยเนาะ <laughs> แต่แม่น้องมินตาเบิ่งอ่าที่แบบว่าเพิ่น เพิ่นน่ะเปิดโอกาสให้อ่าประเทศอ้อมข้างก็คือมีทางประเทศลาวประเทศเขมรประเทศพม่าหรือว่าประเทศเมียนมาหั่นแหละเนาะเข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่ก็ถือว่าบุญหลายแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องมินตาแม่น้องมินตาเบิ่งค่ะเนาะก็ถือว่าบุญหลายได้ประเทศไทยมีพระคุณหลายได้กับอานะ อ่าทางลาวทางเขมรนี่เนาะทางพม่านี่ถือว่ามี อ่าพระคุณหลายเนาะถือว่าอ่าคันสิเว่าแล้วก็คันเพิ่นให้ตอบแทนก็คือสิบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทุกคนนี่เนาะทุกๆครอบครัวเลยนี่ส่วนหลายนี่มีแต่แบบไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่นเบิดหั้นนะ เนาะ อ่าหลายคู่หลายคนก็ อ่าเอาเงินเอาคำที่แบบว่าเฮาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่นน่ะมาซื้อดินซื้อเฮือนซื้อ อ่าซานเนาะ ได้เป็นลางคนใดบางคนก็ได้ บางคนก็ได้ฮอดรถอ่ะนะฟอร์ดรถ อ่าไถนาใหญ่เนาะรถไถนาเดินตามแบบนี้นะพี่น้องมันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้แบบโฮมเงินได้หรือว่าเก็บกำเงินได้หั้นนะ แต่ว่าบางคนก็ไปอยู่เนาะ อ่า ไปอยู่แต่ว่าก็บ่ได้เนาะเพราะว่าตัวเองอ่ะบ่ฮู้จักกะเก็บบ่จักฮู้จักกะตัวใดส่วนอ่าใดเก็บตัวใดคนใช้ตัวใดคนเก็บแบบนี้หั้นนะก็เลยบ่ได้ได้แต่ลิ้นแต่กินอ่า อ่า ไปวันๆพี่น้องเอ้ยกะมีเนาะมันก็แตกต่างกันไป แต่ว่าเนาะอ่า แต่ว่าให้งานที่แบบไปทำงานอยู่ทางประเทศเพิ่นแล้วแบบเฮามาขอใช้สิทธิ์แบบนี้นะมันก็บ่อยากคือปานใดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นมีพระคุณก็เฮา อ่าบอนที่ว่าให้เฮาได้ เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ ให้เฮามีบอนเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ให้เฮาอ่าได้ที่อยู่อาศัย ได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าซั่นซะเฮายังสิมาขอใช้สิทธิ์อ่าอยากให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับเพิ่นมันก็ โอ้ถือว่ามันเกินไปแล้วพี่น้องเลย <laughs> เห็นคลิปนี้แล้วก็แม่น้องมินตาก็เลยอ่าคิดอยากมาแบบอ่าออกความคิดเห็นนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น้อยน้องเนาะ ก็คือมันแบบว่าบ่อยากสมมาพาควรปานใดหั้นนะพี่น้องเลย ก็เลยเห็นให้อ่ะนะทางอ่า ชาวผู้ออกให้งานอยู่ทางประเทศไทยเนาะ อ่าพ่อยแบบว่าอ่ากลายเป็นนานา ปลาตัวเดียววัฒนาเนาะก็เลยแบบเน่าเน่าไปตามๆกันเนาะก็บ่ว่าแต่ทางประเทศพม่าดอกพี่น้องเลยเพราะว่าทางประเทศลาวนี่ก็ไปหลายหลายเนาะไปขายให้งานอยู่ทางประเทศเพิ่นหั้นนะ ถ้าว่าไป ออกความคิดความเห็นหรือว่าไปขอใช้สิทธิ์แบบนี้มันก็บ่อยากถือแล้วเนาะเฮาเป็นผู้น้อยเด้เฮาบ่แม่นผู้ใหญ่เนาะเฮาเป็นผู้น้อยหมายความว่าเฮาแบบไปอาศัยเพิ่นอยู่ซื่อๆแบบนี้หั้นนะ แล้วเพิ่นก็ สิ่งตอบแทนก็คือเฮาได้เงินนั่นแหละเนาะเฮาไปขายให้งานอยู่พุ่นเด้ พี่น้องเอ้ยอยากให้เข้าใจแบบนั้นเนาะอันนี้เราอ่า ได้เท่าใดแฮ่งอยากได้ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็บ่ถึกแล้วเนาะ อันนี้แหละเพิ่นว่าอ่า อันน่ะมันยังได้บ่ฮู้จักพอพี่น้องเอ้ยเนาะได้แล้วอยากได้อีกได้หลายเพิ่นแฮ่งอยากได้หลายเนาะ อ่าความโลภแล้วเว้าง่ายๆเนาะโลภ แบบ คันสิเว้าแล้วก็ได้เว้าอีกภาษาหนึ่งหั้นนะ แม่น้องมินตาเห็นแล้วก็น่าเห็นใจอยู่เนาะน่าเห็นใจนำมา ผู้ที่แบบว่าบ่ได้ออกคำคิดคำเห็นแบบว่าบ่ได้ออกมาขอใช้สิทธิ์แบบนี้ก็เลยพลอยตกอยู่ในสภาพ แบบว่าอ่าถูกโจมตีเบิดหั้นน่ะเนาะ <laughs> จังใดก็อยากให้เข้าใจนำกันแหละพี่น้องเอ้ยคนเฮาก็มีทั้งอ่าคนดีแล้วก็คนบ่ดีเนาะ มันก็มีทั้งสองก้ำสองฝ่ายอ่าผู้ที่ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่พุ่นก็ ก็ถือว่าอ่าบางคนก็ จนบ่อยากมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็เพราะว่าประเทศเพิ่นให้ความสะดวกสบายหั้นนะ บางคนนี่จนแบบว่าจนเฒ่านะไปแต่น้อยๆก็จนเฒ่าเพราะหลายจังกลับมาบ้านพี่น้องเอ้ยในที่สุดก็กลับมาบ้านแล้วก็ อ่ามาเสียชีวิตอยู่พี่มาเสียอยู่อ่ามาเสียชีวิตอยู่บ้านเจ้าของเนาะฉะนั้นแหละคนเฮาน่ะมันก็บ่ได้แบบอ่าอยู่แบบถาวรดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็ได้เนาะฉะนั้นแล้วก็การที่เฮามีบ่อนอยู่อาศัยแบบสะดวกสบายเพิ่นให้เฮาเฮ็ดงานเหตุการณ์แบบ อันนั้นแล้วก็ควรที่จะอ่ารักษาไว้เนาะรักษาไว้หั้นนะเฮาบ่จะเป็นจะออกมาเว้าคือเว้าศอกไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ถือว่ามันก็ ดังแฮงเนาะก็คือทางประเทศพม่าเดี๋ยวนี้ก็คือว่าแล้วเพิ่นก็มี อ่าแบบสงครามแน่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าอ่าทางประเทศไทยเพิ่นบ่รับเนาะให้งานแบบนี้หั้นนะมันก็โอ้แฮงซวยไปใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะแฮงซวยไปหลาย เพราะว่า อ่าคือว่าแหละปัจจุบันนี้คนมันหลุมเข้าทางประเทศไทยเนี่ยมันหลายสุดเนาะงานการนี่ก็จนบ่อยากมีพุ่นละยกตัวอย่างว่าเมื่อใดเมื่อหนึ่งเพิ่นบ่รับให้งานได้บัดนี้เนาะเฮาสิไปเฮ็ดงานเหตุการณ์อยู่ไสแบบนี้หั้นน่ะเนาะพี่น้องอยากให้เข้าใจนำกันเนาะก็น่าเห็นใจอยู่อ่า น่าเห็นใจอ่านะ อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะบางคนก็จนบ่มีงานมีการเฮ็ดก็ย้อนว่าคนมันหลายโพดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิเป็นประเทศเพื่อนบ้านเนาะเข้าไปก็คือทางลาวทางเขมรทางพม่าแบบนี้หั้นน่ะเนาะมันเขาเจ้าหลุมเข้าไปหลายจนเฮ็ดให้อะนะบางหมู่บ้านหรือว่าบาง อ่าอำเภอแบบนี้หั้นน่ะเนาะบางคนก็ตกงานตกการบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำแบบนี้หั้นน่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยเกิดมีการโต้ตอบกันก็มีหลายเนาะตามเบิ่งในคลิปในข่าวเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ก็คือว่าอะไร <laughs> โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะมื้อนี้ก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ตามทงไฮ่ทงนาเนาะก็มาโอ้มาลมนำอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจึงใดก็คลิปนี้ถ้าแม่น้องมินตาอันใดเว้าไปเนาะบ่สมมาพาควร อ่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจึงใดก็ แม่น้องมินตาก็เว้าไปอ่าพอได้มีอ่า พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาติดตามรับชมให้เนาะในคลิปนี่ล่ะพี่น้องเลย ก็มานี่ก็มาทักทายทุกคนพร้อมกับบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อเนาะฝากความคิดถึงไปเบิร์ดสมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะ อ่าเห็นคลิปเห็นข่าวนี่แล้วก็มันก็บ่ อ่า จักสิว่าจังใดพี่น้องเลยเนาะมันก็เห็นใจทางพี่น้องทางฝั่งไทยอยู่ อ่าทางทางที่เจ้าอ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเป็นเจ้าของบ้านแบบนี้หั้นนะพี่น้องเลยแล้วสิมาให้ลูกบ้าน หรือว่าคนที่มาอาศัยอยู่สิให้เขาเจ้ามีสิทธิ์เท่าเทียมมันกะเขาเจ้าก็คือสิยากอยู่พี่น้องเลยเนาะมันกะคือสิโบเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเลย <laughs> จังไรก็สำหรับคลิปนี้เนาะมาฮอดนี่ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเลย อ่าไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี